สู มีเรื่องสิมาจ่มให้ฟังอีกแล้วเรื่องหนึ่ง อันนี้มันบ่ได้ซีเรียสหรือบ่ได้อิหยังดอก มันก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งขอเพชร เด็กน้อยขอเพชรกูล่าสุด บ่แม่นล่าสุดดอก แต่กี้ก็ขอ ขอคุมื้อล่ะ อีหลีมันขอกันคุมื้อคุวัน ขอบ่เซาซบเซาปาก ขอดีคัก ขอ ขอดีคักกว่าแม่มันอีกมันมาขอกู ทักหากู กูละว่ามันเรียงความ ถามว่ากูหลิโตนบ่ กูก็บ่หลิโตน ถามว่ากูเห็นใจบ่ กูก็บ่เห็นใจ เพราะกูบ่มีเงินพร้อมซั้นดอกหวา คือแบบกูเปิดร้านขายเพชร กูบ่ได้เฮ็ดโรงทานเพชรพอสิได้มาบริจาคแหมสูเข้าใจบ่ นึกภาพออกบ่ ขอบางเทื่อกูบ่ให้อะ มึงรู้บ่มันว่าจั่งใด มันว่ากูโตปลอม โอ้ กูคือเงิดกูแท้วะ กูมีโตปลอมพร้อมวะสู แล้วอีกน้องคนหนึ่งมันทักมา กูทันได้ตอบดอก มันบอกกูก่อนเลย พี่คะ ขอเพชรได้ไหมคะ ฟรีไหมคะ ถ้าไม่ฟรีบล็อกนะคะ เอา อยากบล็อกบล็อกไปโลด บล็อกกูไปโลด บ่ต้องทักกูมาดอกอีหลี ขอปานว่ากูสิได้ตั้งศาลแล้วอีหลี คนในแคนได้ตั้งศาลให้กูแล้วเรียบร้อย พี่ม่อน ทำไมเป็นอะไร ทำไมมีแต่คนมาขอพี่จังเลย พี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ ว่าซั้น ทักมาก็ทักมาให้มันถูกอารมณ์เด้อ ถูกมื้ออารมณ์บ่ดีเด้อ ถูกกูร้ายกลับเด้อจ้าสิบอกให้ เว้าดีดีบ่ฟังกูต้องร้ายกลับ จ่มให้มันฟังกลับ อัดคลิปส่ง บางคนมันฟ้าวหลายมันโทรมาหากูก็กดรับกูก็เว้านำเลยแหล้วเนาะ กดรับสายปึ๊บ กูถามว่าฮัลโหลมีอะไรคะ มันกดวางสายใส่กู มึงว่ามันย้านเสียงกูบ่หรือจั่งใด ขอได้ขอดีมีแต่อายุประมาณบ่ฮอด บ่ฮอดสิบสาม บ่ฮอดสิบสี่ บางคนสิบแปดก็ยังขอกูอยู่เดะ ก็บ่ ก็บ่อิหยังดอก แต่ว่ามันบ่สมควร ขอน่ะ ขอได้ ถามว่ากูให้บ่ก็บ่ล่ะ เออ แต่ละมื้อขอ ขอจนกูลืมบ้านเลขที่ กูผิดกันกับครอบครัวจั่งซี้ มันมาขอเพชรกู กูก็วีมันเลยล่ะเนาะ กูก็ใส่โลดแหล้ว ศูนย์ศูนย์จั่งซั้น กูก็จ่มให้มันฟังพู้นแหล้ว เป็นกระดาษเรียงความพู้นแหล้ว บางคนบอกพี่คะงานวันเกิดหนู งานวันเกิดหนูขอเพชรหน่อยได้ไหมคะ เอ้า ก็เรื่องของมึง กูบ่ได้เบ่งมึงออกมา มึงสิมาบอกกูเฮ็ดหยังซั้นเดะ อยากได้เพชรก็เติมจ้า เติมจ้า กูเปิดร้านเติมเพชร มึงโอนมากูก็โอนเพชรให้มึงหั้นล่ะ อีหลี บ่โดนเกินใจดอก โอนปึ๊บ ท่าห้านาทีเพชรก็เข้าโลด บ่ต้องมาขอกู บ่ต้องมาขอให้กูสูน บ่ต้องมาขอจั่งซั้นจั่งซี้ มีเหตุผลร้อยแปดประการเพื่อสิขอเพชรจากกู ถามว่าเคยได้จากกูบ่หมู่นี้ บ่เคย กูบ่ได้เห็นใจบ่ได้อิหยังเลยจักนิดจักหน่อย ถามว่ากูบ่ให้เพชรจั่งซี้ เซาติดตามกู บล็อกกู เลิกติดตามกู ถามว่ากูสะออนบ่ กูบ่สะออน มึงบล็อกไปโลด มึงบล็อกกูไปเดี๋ยวนี้เลย มึงบล็อกกูไปเลย มึงไม่ต้องปลดบล็อกกูอีกนะ บล็อกไปเลย บล็อกทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งติ๊กต็อกกูไปเลย มึงบล็อกไปเลย มึงบล็อกได้ มึงบล็อกไปเลยอะ แบบเราไม่ต้องเจอกันอีกเลยก็ได้อะมึง ถ้ามึงจะขอกูดีขนาดนี้ ขอบางทีขอจนกูลืมบ้านเลขที่กูอะ มึงคิดดูสิ มันก็สิมีเด็กน้อยคนหนึ่งมาถาม พี่ครับเพชรพี่เยอะจังครับ ผมขอได้ได้ไหมครับ เอาสู กูมีเพชรเยอะ ก็กูเติมเอาแหม กูบ่ได้ไปขอไผมาคือมึงแหมบักห่า แล้วเป็นหยังคือต้องมาขอเพชรคนอื่นน่ะ คนอื่นยังบ่มีแบบ บ่มีเงินน่ะ เขายังเก็บเงินเพื่อที่สิมาเติมเอาเพชรได้อะ อยู่ซื่อซื่อมาขอกันง่ายง่ายจั่งซี้ติ ปัญญาอ่อนฉิบหายเลยอะ ถามว่าไผสิได้เพชรจากกู คือแบบกูอยากให้ไผกูก็ให้ มันก็แล้วแต่ของกูจั่งซี้ เงินสิบบาทจั่งซี้ กูอยากโยนให้หมากูก็โยนให้ได้ คันกูอยากให้มันอีหลี แต่ว่าคันคนน่ะ มึงเขียนหน้ากระดาษมาแบบเขียนเรียงความเรื่องขอเพชรมาสักสามหน้ากระดาษจั่งซี้ กูบ่ถูกใจจั่งซี้กูก็บ่ให้ก็ได้ กูบล็อกมึงถิ้มก็ได้ กูบ่หลิโตนซ้ำ บ่ได้อิหยังกับกูไง บ่ได้เป็นอิหยังกับกูไง เออ แบบขอเพชรหน่อยค่ะหนูติดตามพี่แล้ว มึงผู้ติดตามกูคันสมมุติกูมีผู้ติดตามห้าร้อยเขามาติดตามกูจั่งซี้ เขามาขอเพชรกูจั่งซี้ กูบ่ให้เขาห้าร้อยคนเลยติอีห่า เว้าหยังบ่คิดแหน่น้อ ซุมบ่ได้หนังสือ ซุมปอบ แล้วมันสิมีอีกพวกประเภทหนึ่งที่แบบตามตื้อเลยอะ ตื้อขอเพชรกูเลยอะ กูบ่ให้ปานใดก็ตื้ออยู่หั้นน่ะอีหลี กูบอกว่าไม่ให้ค่ะไม่ให้ นะพี่นะนะ มึงมานะเฮ็ดหยัง กูก็บอกว่ากูบ่ให้มึงอ่านออกบ่ภาษาไทยอะน่ะ ซุมปึก บอกภาษาไทยก็ยังตื้ออยู่ กูก็อัดคลิปส่งเป็นภาษาอีสานนี่ล่ะ กูเลยถามว่าสิเอาไปหยังเพชรนั่นน่ะ เติมเองบ่เป็นติ บ่มีปัญญาเติมก็บ่ต้องเติมเด้อเพชรนั่นน่ะ อีหลีบ่ต้องไปขอ บ่ต้องไปดิ้นรนขอผู้อื่น มันน่าสมเพช พิมพ์ขอเพชรจนกูว่าแม่นละกินข้าวกับแป้นพิมพ์ แบบมันพิมพ์เยอะมากอะ คือกินข้าวกับแป้นพิมพ์เลยอะ มันขี้ออกมาก็เป็นแป้นพิมพ์เลยอะ มันพิมพ์หยังกะด้อกะเดี้ยแท้ก็บ่รู้ โตน้อยน้อยหมู่โตน้อยน้อยเด็กน้อยมาขอเพชรจั่งซี้ โอ๊ย วีจับวีลงสากแล้วมาขอ ขอบ่เท่าใด พอกู พอกูบ่นใส่เท่านั้นล่ะ ก็มาว่ากูใจร้ายจังเลย ไม่ติดตามแล้วไม่คิดว่าเป็นคนอย่างนี้เลย เอ้า มึงเป็นหยัง กูเป็นคนจั่งซี้แล้วมันเป็นหยัง มาติดตามกูเฮ็ดหยังคะน่ะ ติดตามเพื่อหวังเพชร หิวเพชรแรง เดี๋ยวเรากูสิเอาเพชรฟาดปากมึงเนี่ยล่ะสองแสนเพชรในไอดีกูนั่นน่ะ เอาอีหลีสู สูมาขอเพชรกูนี่ สูบ่เบื่อแหน่ติสาว สูบ่เบื่อแหน่ติอีหล่า ถามว่ากูเคยให้บ่ กูเคยให้อยู่คนที่อยากให้เท่านั้น แบบบ่มีอีหลีอะ เออ แต่คันพวกที่แบบขอเพชรแบบน่าสงสารแบบน่ารำคาญจั่งซี้กูบ่ให้ กูเบื่อหน่าย ส่วนมากคนที่ทักมาขอเพชรอะสิบ่ตอบดอก คร้านตอบมัน ตอบไปก็มีแต่แนวเก่าเก่า จ่มให้มันฟังเก่าเก่า มันเบื่อมันก็หนี สักพักมันก็ทักมาใหม่อีก มันบ่เบื่อกูแหน่ติวะ ขอเพชรจั่งซี้ ขอบ่ได้จั่งซี้บล็อกกูเลยแหม บล็อกไปเลยอะ สูนให้ซุมหมู่นี้ยามใดก็ไปจ่มแต่ให้คนในแคนฟังหั้นล่ะ เออ มันไปแบบ มันบ่เชิงว่าจ่มดอก มันเรียกว่าไประบายให้คนในแคนฟัง เออ มันก็เข้าใจ มันบ่เข้าใจปานใดมันตั้งศาลให้กูพร้อมคนในแคนน่ะ อือ ศาลม่อนจัง ส่ำนั้นล่ะ บ่ได้มาจ่มหยังหลาย สามสี่นาทีเบาเบา อือ โสดคือเก่าเด้อ โสดคือเก่านั่นล่ะ ถามว่าจีบได้บ่ก็จีบได้อยู่ ติดจักคนบ่ก็บ่เลย บ่เคยมีไผจีบติดจักคนเลยช่วงนี้ คันมักก็กดติดตาม สิหาเรื่องมาจ่มให้ฟังดอก บ่เกิดใจดอกอีหลี มันมีน้องคนหนึ่งมันมาคอมเมนต์ว่าพี่ลงคลิปทุกทุกวินาทีเลยนะคะ ทุกหนึ่งวินาทีเลยนะคะ ชอบพี่พูดมากเลยค่ะ ชอบฟังเสียงพี่ค่ะ คือแบบ โอ้ย หนูสิมาทุกหนึ่งนาทีหยังจ้า ตาตัดกะขาดตัดแล้ว ตาตัดกะปาไปครึ่งชั่วโมงแล้วอีหลีสิให้ลงทุกวินาทีปานนั้นอีหลี เอาเอื้อยไปเรือนอีหล่าซะ เอื้อยไปเว้าให้ฟังอีให้อีหล่าฟังดอก เว้ากันอยู่สองคนน่ะเบิดมื้อน่ะสิไปนอนข้างข้างเลย เอา เอาบ่ สู สูฟังจนจบอีหลีติ จบคลิปแล้วเดะนี่ ฟังจนจบเลยบ่ คือสิมักแรงเนาะ ถูกป้อยถูกจ่มนี่
ฝากคำฮักให้ลอยลมล่องไปพร้อมกับความห่วงใยจากใคร